ย้อนคำทำนายนอสตราดามุสเมืองไทย พาดวงเมืองปี 68 แผ่นดินวิปโยค สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อจากนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ แม่นจนขนลุกไปทั้งเมืองกับคำทำนายล่วงหน้าราวตาเห็นของอาจารย์โหรัจจะนวลอยู่ เจ้าของฉายานอสตราดามุสเมืองไทย ที่เตือนมาตั้งแต่ปลายปี 2567 ว่า ปีนี้ ปีงูเห่าไฟบรรลัยกัลป์ 2568 จะเกิดแผ่นดินวิปโยคใจกลางเมือง ผู้คนทุกเข็น ผลักประเทศไทยเข้าสู่ความวิปโยคต่อเนื่องยาว 3 ปีเต็ม จนถึงปี 2570 ปี 2568 หนักกว่าปี 2567 เป็น 10 เท่า เพราะว่ามีโรคระบาดและภัยพิบัติ แค่สองอย่างนี้คนก็ตายไปเยอะ อาจจะมีโรคร้ายที่ไม่เคยเกิดขึ้นด้วย ต้องบอกว่าเมื่อปี 2567 มีหลายเหตุการณ์สลดเกิดขึ้นมากมาย ทั้งไฟไหม้รถบัส ดิไอออน เรือจม เกิดความสูญเสีย ข่าวอื้อฉาวในวงการ เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนตุลา 2567 มันเกิดขึ้นจากดวงดาวทางโหราศาสตร์ ดวงดาวนั้นเป็นราหู เพราะราหูเหมือนคนเกเร พอจะย้ายก็จะมาสร้างปัญหาให้ โดยเมื่อตุลาคม 2567 ราหูย้ายจากราศีขวามือสุด แค่ลงมาช่องเดียวก็หนักแล้ว และราหูเป็นตัวแทนของเงา อะไรที่เป็นสีเทาเช่นธุรกิจสีเทา อะไรที่ผิดกฎหมายมันจะโผล่ขึ้นมา ต่อไปนี้จากดารา เดี๋ยวก็จะมาเป็นบุคคลสำคัญเช่น นักการเมืองระดับชาติ อาจารย์โหรัจจะให้สัมภาษณ์ไว้กับรายการ เมื่อเดือนพฤศจิกายน 2567 โหรชื่อดังยังส่งสัญญาณเตือนล่วงหน้าว่าแผ่นดินวิปโยคปี 68 มีดาวราหูและดาวเสาร์ย้าย ดาวเสาร์ไม่ย้ายใหญ่แต่มีบทบาท เคลื่อนย้ายขึ้นขึ้นลงลงเหมือนจงใจให้มีเหตุการณ์เกิดช่วงนั้น เนื่องด้วยดาวเสาร์เป็นตัวแทนของสิ่งชั่วร้าย แต่ระหว่างตอนราหูทับราหู ช่วงก่อนกลางปี 68 ช่วงเดือนพฤษภาคมและเดือนมิถุนายน ช่วงนี้อาจจะเกิดอะไรได้ อย่างเช่น แผ่นดินวิปโยค อันนี้เป็นทั่วประเทศไทยนะ กรุงเทพนี่น่ากลัว ผมเองก็ไม่ได้อยากพูดเรื่องนี้ กลัวคนจะตระหนก ให้ระวังในช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป ส่วนเดือนมกราคมนี่ระวังเรื่องน้ำด้วย ดวงดาวที่ส่งสัญญาณเรื่องอุทกภัยคือดาวพฤหัส แต่ว่าคราวนี้ที่สำคัญคือมาจากพระราหู คือมาช่วยกันทำให้โลกของเราปั่นป่วน มันต้องมีอะไรนอกโลกเห็นมนุษย์มีเรื่องราว เลยมาสั่งสอน อะไรที่ว่าคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่เกิดไม่นานก็จะดีขึ้น เรื่องน้ำในเดือนมกราคมอาจจะท่วมในไทย ผมว่าทางเหนือนี่น่ากลัวนะ อาจจะเกิดในเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคม จะมีอะไรใหญ่ๆ จนคนแทบไม่รู้ตัวเลย เช่น เขื่อนแตก ชำรุด แผ่นดินไหว แต่มันจะเกิดในภาคเหนือ จะมาถึงกรุงเทพได้ไม่เยอะ แต่เหตุการณ์จะทำให้คนกลัวตกใจ เพราะแทบไม่เห็นความเป็นไปได้ จนลืมป้องกันตัวเอง นอกจากจะเตือนแผ่นดินไหวแผ่นดินวิปโยคใจกลางเมือง และน้ำท่วมใหญ่ได้แม่นเหลือเชื่อ โหรคนดังยังผ่าเรื่องร้ายปี 2568 ให้ระวังช็อกโรคสายพันธุ์ใหม่ สุดสะพรึงฆ่าชีวิตคนมากมาย หวั่นม็อบกลางเมืองใหญ่ย้ำรอยประวัติศาสตร์และเศรษฐกิจร่วงใหญ่ผู้คนทุกข์ยาก ปีนี้เป็นปีงูเห่าไฟบรรลัยกัลป์ อาจจะมีคนเดือดร้อนและเสียชีวิตจากเหตุการณ์ม็อบ ความขัดแย้งทางการเมือง มันตกลงกันไม่ได้ไม่มีใครเชื่อใคร และทุกคนจะเห็นแก่ตัว ต้องใช้เวลาจนพ้นปี 70 เพราะว่าปี 68 ถึงปี 70 สถานการณ์ยังหนักอยู่ ปี 68 ถือว่านับหนึ่งความรุนแรง บวกกับเจอภัยพิบัติด้วย 3 ปีจากนี้ต้องระวังให้มาก ประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิม เปลี่ยนแปลงทุกวงการ แต่หลังปี 70 จะกลับมารีเซ็ตกันใหม่ ถามว่ามีเกณฑ์นองเลือดไหม ได้รับคำตอบสุดสะพรึงว่านองเลือดแน่มีม็อบและแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มพรรคพวก ไม่ใช่เป็นม็อบใหญ่ ถ้าเทียบก็เหมือนกับการชุมนุมในปีก่อนหน้า เหตุการณ์เหล่านั้นจะกลับมาอีก กลับมาแบบน่ากลัวเหมือนจะเข่นฆ่ากันไม่ฟังกันเลย เอาจริงๆใกล้เคียงเหตุการณ์ที่รุนแรงมากที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทย เดือนพฤษภาคมปี 68 ม็อบเกลื่อนเมือง มาจากกลุ่มนักศึกษาและกลุ่มทหาร มันจะมีปนๆกันตัวละครก็เดิมๆแต่เหตุการณ์จะรุนแรงมากขึ้นช่วงที่จะมีปัญหาเป็นช่วงเดือนพฤษภาคม เป็นช่วงที่มีดวงดาวจรไปมาอยู่ตรงนั้น ทำให้มีโอกาสที่คนจะออกมาเดินขบวนจะเป็นกลุ่มใหญ่มาก เพราะคนไม่มีความสุขคนตกยาก พวกนักศึกษาเป็นแกนนำมาร่วมกันเพื่อขับไล่อะไรอย่างหนึ่ง เพราะเห็นความไม่ชอบธรรมจุดชนวนความขัดแย้งจะมาจากในสภานี่แหละ เรื่องนี้อาจจะทำให้เด็กๆค่อนข้างเยอะถึงแก่ชีวิตได้ ผมถ่ายตามโหราศาสตร์มันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้มันเป็นสถิติ คืออยากให้รู้เหตุการณ์และทุกคนมาสามัคคีกัน เพราะถ้าไม่สามัคคีกันจะมีการฆ่ากันตายแน่
ครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องครูกลดนะครับ เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ครับท่านผู้ฟังผมเชื่อเหลือเกินว่า หากท่านผู้ฟังอย่างเชื่อมั่นและยึดมั่นในความดี สิ่งดีๆ ย่อมจะเกิดกับตัวท่านทุกท่านแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้กระผมขอบคุณและสวัสดีครับ